한국어 기초단어 백 개 열일곱번째.
หนึ่งร้อย คำภาษาเกาหลีพื้นฐานที่ 17
확실히,
แหงอยู่แล้ว
오로지,
เท่านั้น
시끄럽다,
หนวกหู
같이,
ด้วยกัน
어두워지다,
มืด
북한,
เกาหลีเหนือ
비롯하다,
เริ่ม
공통되다,
สามัญ
식욕,
ความกระหาย
속옷,
ชุดชั้นใน
재정,
เงิน
긁다,
เก่า
초대하다,
เชิญ
새우,
กุ้ง
단체,
องค์กร
평화롭다,
มันสงบสุข
예매하다,
หนังสือ
수십,
หลายสิบ
효율적,
ซึ่งมีประสิทธิภาพ
여우,
จิ้งจอก
거짓,
ปลอม
탄생,
การเกิด
치료하다,
รักษา
수박,
แตงโม
한동안,
สะกด
소유,
ความเป็นเจ้าของ
한결,
ความเรียบเนียน
이거,
สิ่งนี้
불가피하다,
มันหลีกเลี่ยงไม่ได้
가끔,
บางครั้ง
항상,
ตลอดเวลา
폭력,
ความรุนแรง
소형,
มินิ
지나다.
ผ่านไป
무시하다.
เพิกเฉย
진실로.
จริง
오페라.
อุปรากร
불러일으키다.
เร้า
간식.
อาหารว่าง
마련.
การตระเตรียม
비상.
ฉุกเฉิน
가족.
หนัง
빌리다.
ยืม
소매.
แขนเสื้อ
건축.
การก่อสร้าง
설명하다.
อธิบาย
조깅.
จ็อกกิ้ง
그래.
ตกลง ได้
형님.
น้องชาย
방문하다.
เยี่ยม
토론하다.
อภิปราย
세계관.
โลกทัศน์
과제.
ปัญหา
월세.
ค่าเช่ารายเดือน
별로.
มาก
하나.
หนึ่ง
갖가지.
เบ็ดเตล็ด
갖추다.
จัด
할인.
ส่วนลด
손등.
หลังมือ
세상.
โลก
철학적.
เกี่ยวกับปรัชญา
어쩌다.
เกิดอะไรขึ้น
횟수.
นับ
개선되다.
ปรับปรุง
회복하다,
ฟื้น
불리하다,
เสียเปรียบ
우유,
นม
혀,
ลิ้น
묘사하다,
พรรณนา
재산,
ทรัพย์สิน
크림,
ครีม
금액,
ปริมาณ
주름살,
ริ้ว รอย
없이,
ปราศจาก
가위,
กรรไกร
증가,
เพิ่ม
인하다,
ตัด
푹신하다,
ปุย
지우개,
ยางลบ
넥타이,
เน็กไท
깨끗하다,
สะอาด
과학,
วิทยาศาสตร์
향기,
กลิ่นหอม
변동,
การขึ้นลง
명령,
สั่ง
회의,
การประชุม
고속도로,
ทางด่วน
반드시,
โดยไม่ล้มเหลว
신랑,
เจ้าบ่าว
포크,
ซ่อม
할머니,
ยาย
화면,
จอ
인삼차,
ชาโสม
논리적,
มีเหตุผล
대중문화,
วัฒนธรรมป๊อป
사건,
คดี
운명,
โชคชะตา
가사,
เนื้อเพลง
속하다.
เป็นของ
한국 문화, 언어 및 한국과 관련된 모든 이야기에 관심이 있으시다면
หากคุณสนใจวัฒนธรรมภาษาเกาหลีและเรื่องราวทั้งหมดที่เกี่ยวข้องกับเกาหลี
좋아요, 구독을 부탁드립니다.
กรุณาสมัครสมาชิกและชอบ
감사합니다.
ขอบคุณ